สวัสดีครับพี่น้องอรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินครับ ก็มาหาเห็ดปวกครับยามฝนตกลินลินครับ เราก็มาเดินหาครับในสวนยางครับ ก็มาหาคือเก่าแล้วครับ มาอยากครับ นะครับน้องดูครับ นี่ให้ดู ที่มันเกิดเป็นไงครับ นี่ครับนี่ก็ได้ แกงแล้วครับเลี้ยงครอบครัวแล้วครับ หาไปเรื่อยๆเป็นวิถีชีวิตบ้านนาครับ หาเห็ดป่าโดยธรรมชาติจริงๆเลย เราก็มาเดินดู เพราะว่ามันเคยเกิดครับ มันเกิดหลายหลายครับช่วงนี้ ก็มาพา ครอบครัวพาแฟนผมมาช่วยเก็บครับ เราก็มาเก็บนะครับ หากินเนี่ยก็กลับไปก็เดี๋ยวก็เอาไปทำกับข้าวกินแล้วครับ ได้แล้วครับหนึ่งมื้อ เราก็ ทำอย่างนี้ครับชีวิตประจำวัน อยู่กับนาอยู่กับสวนอยู่กับไร่ เราก็ไม่มีอะไรไม่ดิ้นรนไม่อะไรแล้วครับ พอแล้วครับ หากินไปวันวันหนึ่ง แบบอยู่แบบพอเพียงครับ เราก็มาหาอย่างเงี้ยครับ พอช่วงนี้ฝนมันตกชุก มันก็จะเกิดครับ เพราะว่ามันมีแดดมาสองสามมือละ มันก็จะพุขึ้นมาแล้วครับเห็ดนะครับ พอมันอบอ้าวมาสองมือละ ทีนี้พอมันเจอความเย็นอะไรครับมันก็จะพุขึ้นมาครับเห็ด เราก็ มาจอบครับมาจอบเบิงมาหาเบิง มาหาดู ว่ามันจะเกิดไหมมันก็เกิดจริงๆครับพี่น้องครับ นะครับ เก็บกันมันเลยครับ เนี่ยครับ ชีวิตบ้านนาครับ คนอยู่สวนอยู่นา ก็มาหากินเนี่ยครับ เราก็มา ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆค่อยเก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้หนึ่งกระตาอันนี้การันตีไว้เลย เอามาสองกระตาวันนี้ต้องได้หนึ่งกระตาแน่นอนครับ ชีวิตบ้านนาครับ อยู่กับไร่อยู่กับสวนชีวิตพอเพียงครับ คือเก่าคือเก่าครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ สุขสบายครับ ชีวิตบ้านนาอยู่ธรรมชาติครับ โอเคครับ คือเก่าคือเก่า